สวัสดี
สวัสดีค่ะ
กับผมนายอัครพลคงสุข
ดิฉันนางสาวมาพรบุรภัย
ครับผมพิรพลพรหมมา
พวกเราทั้ง3คนเป็นนักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่ 1 ค่ะ
นี้พวกเราจะมานำเสนอโครงงานวิทยาศาสตร์ ชื่อ
Coffee Baby Soap
และนี่ก็คือส่วนผสมทั้งหมดของเรานะคะ กลีเซอรีน กากกาแฟ ผงขมิ้น มะขามเปียก แล้วก็ mineral oil น้ำมันหอมระเหย
สำหรับสูตรที่
ตั้งน้ำให้เดือดเพื่อละลายก้อนกลีเซอรีน
ขั้นตอนที่ 2 ผสมกากกาแฟกับกลีเซอรีนที่ละลายแล้ว ขั้นตอนที่ 3 นำกลีเซอรีนเทลงไปในกากกาแฟ ทำการคนนะคะ ใส่ใยบวบเพื่อจะเพิ่มประสิทธิภาพในการขัดเซลล์ผิว
เราจะเททุกอย่างที่ผสมแล้วใส่ในแม่พิมพ์
สำหรับสูตรที่ 2 สูตรที่ 2 สบู่ขมิ้น ขั้นตอนที่ 1 ตั้งน้ำให้ร้อนและละลายกลีเซอรีนให้เป็นของเหลว ขั้นตอนที่ 2 นำกลีเซอรีนที่ละลายแล้วเทผสมกับขมิ้น ขั้นตอนที่ 3 คนส่วนผสมทั้งสองอย่างให้เข้ากัน และเติมกลิ่นด้วยน้ำนมข้าว ขั้นตอนที่ 4 เทส่วนผสมใส่แม่พิมพ์ และใส่ใยบวบเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการผลัดเซลล์ผิว เสร็จแล้วรอให้สบู่เซ็ตตัว
และนี่คือผลงานของพวกเราจากวิทยาลัยสารพัดช่างสมุทรปราการ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย
บาย